ติดมาโอ้ มากัดด้วยใกล้เลยเอาแบดครับก็แบดครับ ผมแบดครับ อ๋อ โอ้ติดมาโอ้ มากัดด้วยใกล้เลยเอาแบดครับก็แบดครับ ผมแบดครับ ผมแบดครับ อ๋อ แต้มมา อืม เรียบร้อยครับ กำลังสิยกขั้นขึ้นเหรอ